แล้วก็ต่อไปจะเป็นดัง คู่ต่อไปจะเป็นดังก้องฟ้ากับเทียนชัยจิ๋วมาเลยนะครับมาเลย ฉลามดำไม่มีประวัติไม่เป็นไรนะครับสำหรับฟ้าสีทอง ฟ้าสีทองวงคงพิเศษนะครับชื่อจริงทศพรสุวรรณธรรมนะครับเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตอนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีโอ้ใช่เหรอ อ๋อน้ำอ่ะนะครับน้ำหนัก สี่สิบแปด นะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ภูมิลำเนาก็ตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองขอนแก่นครับผมครับอ้าวต่อเลย
ยกที่หนึ่งเริ่มแล้วนะครับ ในมวยคู่ที่สิบสาม บนเวทีวันนี้คู่สิบสามแล้วนะครับ ฉลามดำกับฟ้าสีทอง ฉลามดำฝ่ายแดงนะครับ โอ้โห ได้ดูมวยใหญ่ อีกแล้วนะครับหนึ่งคู่ทำในลูกนี้เสียหลักไปนิดเดียวนะครับโอ้โห ฉลามดำเตะทำในได้นะครับ เดินเข้าหาเหมือนเดิมนะครับฟ้าสีทอง แข้งขวายังไม่ถึงนะครับ ฟ้าสีทอง ฉลามดำต้องวนนะครับ หมัดหนึ่งสองลำตัว ขึ้นบนมันติดอยู่ตีเข่าขวาทีหนึ่งนะครับฟ้าสีทอง เตะพับในแล้วทีหนึ่งนะครับฉลามดำล็อกเข้าล็อกก็ตีนะครับตีเข่าขวาทีหนึ่งนะครับฟ้าสีทอง พี่เลี้ยงนะครับช่วยๆกันหน่อย เตะพับในได้ทีหนึ่งนะครับ ฉลามดำแล้วก็มีศอกขวาด้วยนะครับของ ฟ้าสีทองตีลงลงมาตีเข่าขวาทีหนึ่ง ตีเข่าซ้ายเข่าซ้ายนะครับตีเข่าซ้ายตัวใหญ่เลยนะครับ ฟ้าสีทองล็อกแล้วตี ตีซ้ายขวาเลยนะครับล็อกแล้วตี โอ้โห ตีไม่ใช่เข่าเดียวนะครับซ้ายขวาเลยนะครับฟ้าสีทอง โต้ได้เตะได้สกัดเบียดไม่อยู่นะครับฟ้าสีทองบุกลุยเลยนะครับ ล็อกแล้วตีตีไม่ถนัดกรรมการแยกออกมา หมดยกที่หนึ่ง
หมดยกที่หนึ่งครับ ขอประกาศไปยัง เทียนชัยจิตชกคู่ต่อไปนี้นะครับมานั่งด้านหลังผู้ประกาศเลยนะครับมานั่งด้านหลังผู้ประกาศเลยจะเป็นแล้วก็
ครับท่าน
มวยชิงแชมป์ชมรมมวยไทยอาชีพอำเภอน้ำพอง นะครับดังก้องฟ้านะครับ หลังจาก ดังก้องฟ้ากับเทียนชัยจิ๋วก็จะเป็น ยอดมังกรกับสิงห์สมอยมานั่งรอด้านหลังได้เลยโอเค
ลาครั้งยกที่สองดังขึ้นนะครับมาพบกับมวยคู่ที่สิบสามฉลามดำแดง ฟ้าสีทองน้ำเงินโอ้โห เอาล็อกทันทีเลยนะครับ ฟ้าสีทอง เข้าล็อกล็อกครับ ตีไม่ถนัดนะครับกรรมการต้องแยกออกมา ฟ้าสีทองค่อยๆขยับเข้าหา แข้งซ้ายของฉลามดำปืดไป ทำในได้ที่หนึ่ง ฉลามดำแล้วก็ล็อกแล้วตี แต่คนตะตีอยู่โอ้โหเข่าซ้ายของ ฟ้าสีทอง ค่อยๆสืบเข้าหาฟ้าสีทอง แข้งซ้ายมืดไปนะครับฉลามดำ แข้งซ้าย ล็อกเข้าล็อกเหมือนเดิมนะครับ ฟ้าสีทองล็อกแล้วตี ตีเข่าซ้ายได้ทีหนึ่งเข่าขวาคาเลยนะครับบัง เตะครับ เข้าในได้ทีหนึ่งนะครับฟ้าสีทองล็อกล็อกแล้วแยกกันตี ตีได้ไหม พอจะตีไม่ได้ เต็มเน็ตเต็มหน่วยนะครับ กรรมการเห็นว่าไม่ถนัดสนีก็แยกออก มาชมกันต่อในกลางเวที ฝ่ายขยับเข้าหานะครับ ฉลามดำ ครับ แข้งซ้ายวืดไป ตัดล่างไม่โดนนะครับ โต้ด้วยแข้งซ้ายมาเหมือนกันก็ไม่โดนเหมือนกัน แข้งซ้ายไป ฉลามดำ หมดยกที่สอง
หมดยกที่สองครับโอ้ มวยใหญ่ครับ เอาอย่างนี้ครับเนื่องจากว่าดังก้องฟ้ากับเทียนเทจิ๋วเนี่ยเราจะรอประธานก่อนเอายอดมังกรกับสิงห์สบอยมาครับยอดยอดมังกรกับสิงห์สบอยมา อ่า
ไอ้ผมยกสุดท้ายนะครับยกที่สาม ของมวยคู่ที่สิบสองฉลามดำกับ ฟ้าสีทอง สู้กันมาถึงยกที่สามแล้วนะครับยกสุดท้าย เอาฝ่ายเดินเข้าหานะครับฟ้าสีทอง เข้าล็อกอย่างเดียว ตีเข่าซ้ายมาได้ทีหนึ่งฉลามดำ
ยอดมังกรกับสิงห์สบอยครับยอดมังกรกับสิงห์สบอย มาครับมา
ถีบไม่ถึงนะครับ ฉลามดำฟ้าสีทองก็ยังไล่อยู่ไล่แล้วล็อกล็อกได้ตีไม่ได้นะครับทำไม่ได้กรรมการต้องแยกออกมา
ยอดมังกรยอดมังกรครับยอดมังกรมา
แข้งขวาตีเข่าขวา ตีเข่าขวาไปทีหนึ่งฟ้าสีทองตีเข่าซ้ายทีหนึ่ง เป็นฝ่ายจะจดต้องจ้องอยู่
ต่อยหมัดต่อยหมัดไม่ต่อยหมัดต่อยหมัด
การสู้กันมาถึงยกที่สามยกสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นฉลามดำเป็นฝ่ายขยับเข้าหา
ยอดมังกรมาลูกยอดมังกรมายัง
ขยับเข้าหา แข้งซ้ายก็ยังไม่ถึงยังห่างอยู่นะครับฉลามดำ ก็ สู้กันมาถึงยกที่สามแล้วก็ผ่อนผ่อนกันบ้างนะครับก็เลยจดจดจ้องจ้องกันอยู่ หมดยกที่สาม
หมดยกที่สามครับ
เดี๋ยวมาดู
ครับอ้าวต้องต้องขออภัยนะครับแฟนมวยที่ติดตามผมฟังฟังผมนะครับเนื่องจากว่ามวยคู่ดังก้องฟ้ากับเพียรใจจิ๋วเนี่ยเราจะเอาเป็นคู่เปิดรายการนะครับเราก็เลยจะยกของยอดมังกรกับสิงห์สมอยขึ้นขึ้นชกก่อนนะครับอ้าวไม่เป็นไรเราสอสิริพงศ์ครับอ้าวเอาตามนี้ครับ
ผลการ